ครับผมมาเรียนกันในหน้าที่ 15 ต่อนะครับสำหรับ Close-up 2 นะครับ ก็คือสำหรับนักเรียนชั้นม .2 เดี๋ยวคุณครูวันนี้นะครับ ตัดต่อคลิปลงในช่อง YouTube นะครับ ช่อง krunan channel ถึงหน้าที่ 15 ก็จะไปทำของม .3 ต่อนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้ม .1 ได้ถึงหน้า 15 ม .2 ก็จะได้ถึงหน้า 15 วันนี้ และก็จะทำม .3 นะครับ ซึ่งได้ถึงหน้า 10 อยู่นะครับนะ โอเค เข้าในหน้า 15 กันเลยสำหรับของม .2 นะครับผมนี่คือหน้าตาของหน้า 15 ของม .2 นะครับ ที่จะเรียนกันตอนนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่เข้ามาดูสตรีมสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ในช่อง krunan channel นะครับ ข้อ E นะครับนะเขาบอกว่าให้ write a blog ให้เขียนบล็อกขึ้นมา 1 บล็อก about เกี่ยวกับ walking in your city การเดินนะครับในเมืองของคุณ to encourage เพื่อที่จะสนับสนุนหรือว่าเชื้อเชิญชักชวน your friends นะครับเพื่อนของคุณ to try it ให้มาลองเดินเล่นที่นี่นะครับ Use โดยการใช้ the learning focus learning focus ก็คือเป็นหัวเรื่อง ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เขาเชิญชวนให้นักเรียน เรียนรู้นะครับในสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ useful expression useful expression ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่ให้ประโยชน์แก่นักเรียน คือถ้านักเรียนเข้าไปศึกษาเรื่อง useful แปลว่ามีประโยชน์นะครับนะ useful expression แปลว่าการแสดงเขาก็จะแนะนำว่าเขียนอย่างไรนะครับ ให้ไปดู 2 หัวเรื่องนี้ to help you เพื่อที่จะช่วยคุณในการเขียนบล็อก โอเคนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นเราอ่านบล็อกคนอื่นมาแล้วนะครับ ลองมาดูบล็อกของเราเองกันบ้าง โดยครูอภินันท์เขียนขึ้นมานะครับนะ โอเค มาดูกันเลยครับ ดูภาษาอังกฤษก่อนนะ เดี๋ยวค่อยดูภาษาไทย เพราะถ้าดูภาษาไทยด้วยมันจะเป็นตัวเล็กนะครับนะ นักเรียนก็เห็นนะครับนะภาษาไทยเขียนว่าสวนสาธารณะพระยารัศดา สวนสาธารณะนะครับ ในจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นจังหวัดที่คุณครูอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากจะเขียนบล็อกแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ทั่วประเทศไทยเผื่อว่ามาเที่ยวเมืองตรังจะได้มาเที่ยวนะครับนะ โอเค คุณครูก็เลยจั่วหัวว่า interesting monument นะครับ interesting monument พาดหัวว่า เป็นอนุสาวรีย์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยดูภาษาไทยที่แปลนะครับนะ แล้วก็อันนี้คือ heading นะพาดหัวข่าว แล้วก็นี่มีภาพให้ดูเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อนุสาวรีย์พระยารัศดา นี่ด้านหน้านะครับนะ แล้วก็พาดรองหัวข่าวนะครับ subheading ว่า if you come to visit once, you will not be disappointed นะครับ ถ้าหากว่าคุณมาเพื่อที่จะเที่ยวที่นี่นะครับ สักครั้งหนึ่ง คุณก็จะไม่รู้สึกผิดหวังเลยนะครับนะ You will not be disappointed. คุณจะไม่รู้สึกผิดหวังนะครับมาดูในรายละเอียดกันทีนี้ I will tell you about what I am going to talk for inviting you to take a walk in the park in Trang Province. ฉันอยากที่จะบอกคุณนะครับ เกี่ยวกับในสิ่งซึ่งฉันกำลังจะเชื้อเชิญคุณนะครับ ให้มา take a walk ให้มาเดินเล่นนะครับ ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ในจังหวัดตรัง It is พระยารัศดานุประดิษฐ์ Park มันคือนะครับสวนสาธารณะพระยารัศดานุประดิษฐ์นะครับ หรือเขาเรียกสั้นๆกันว่าคอซิมบี้นะครับนะ เพราะว่าท่านชื่อเล่นว่าคอซิมบี้นะครับณระนอง ชื่อเดิมนะครับนะ ชื่อเดิมคือท่านคอซิมบี้ณระนอง which is a good place ซึ่งเป็นสถานที่ดีแห่งหนึ่งนะครับ for สำหรับ a walk การเดินเล่น and exercise และออกกำลังกาย Many people นะครับ ผู้คนมากมาย go there ไปที่นั่น every day ทุกๆวันนะครับ I would like to invite you ฉันก็อยากที่จะเชื้อเชิญเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ to visit here มาเที่ยวที่นี่ and you will say และเมื่อคุณมาเที่ยวแล้วนะครับ คุณอาจจะพูดว่า It is great for me. It's great for me. มันวิเศษสุดสำหรับฉันเหลือเกินนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคำทิ้งท้ายเชิญชวนว่ามันน่าเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ โดยการใช้คำคุณศัพท์ที่มันชักจูงเป็นแรงจูงใจให้อยากมาเที่ยว นี่คือการเขียนบล็อกตัวอย่างของครูพี่นันนะครับ นี่คือคำแปลนะครับนะเผื่อว่านักเรียนเมื่อกี้ฟังที่คุณครูแปลไปแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไร ก็มีคำแปลให้ โอเคนะครับนะ นักเรียนก็ลองไปนำคำศัพท์เหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านในจังหวัดของนักเรียนนะครับ แล้วก็ลองเขียนบล็อกดูนะครับ เผื่อว่าคุณครูประจำวิชาที่สอนให้เขียน ก็เอาแนวทางของครูพี่นันไปเขียนดูนะครับนะไปต่อครับผม ข้อ F นะครับเขาบอกว่าให้อ่าน the exam close up แล้วก็ให้เช็ค your spelling ก็ให้เช็คการสะกดคำนะครับ ในการเขียนบล็อกเมื่อกี้นะครับ ก็โอเค อันนี้ไม่ต้องทำนะครับนะ ข้อ G now complete the exam task นี่นะครับ exam task นะครับ ให้มาทำ exam task นี้ให้สมบูรณ์ Remember to review your answer อย่าลืมนะครับนะในการทบทวนนะครับ review เนี่ยทบทวนคำตอบของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อว่าผิด แล้วก็คำสั่งตรงนี้นะครับ แปลว่านะครับ read จงอ่านนะครับ the poster and blog อ่านโปสเตอร์นะครับ แล้วก็บล็อกนี่นะครับบล็อกแล้วก็นี่คือโปสเตอร์นะครับนะ Fill in นะก็ให้เติมข้อมูลนะครับ the information ข้อมูลนะครับลงไป in the student certificate ในใบประกาศนียบัตรของนักเรียนนี่นะครับ ใบประกาศนียบัตรของนักเรียนให้เติมข้อมูลลงไปด้วย นี่เหลืองๆนี่คุณครูพี่นันเติมให้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาอ่านบล็อกกันก่อนนะครับบล็อกนะครับเขาบอกว่าแม็กจี้บล็อกก็คือบล็อกของแม็กจี้นะครับแม็กจี้เป็นคนเขียน เขียนวันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2017 นะครับ นี่คำแปลนะ เขียนว่าอะไรครับ เขียนว่าว้าวนะครับ เป็นคำอุทานว้าว just finish my beginner's diving course นะครับ เพิ่งเรียนจบนะครับ เพียงแค่คุณเรียนจบนะครับ my beginner diving course ก็คือคอร์สการดำน้ำสำหรับผู้เรียนเบื้องต้นนะครับ ผู้ที่ยังไม่เคยเรียนมาก่อน เป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ดำน้ำ and got my certificate แล้วก็จะได้รับประกาศนียบัตรนะครับ today วันนี้เพื่อที่จะพิสูจน์มันนะครับเมกกี้เขียนนะครับว่าเขาได้ไม่ใช่เพียงท่านนะครับนะโทษทีนะตรงนี้ แม็กกี้เป็นคนเรียนจบมาเองนะครับนะ เพียงฉันก็ได้นะครับ เพียงเรียนจบหลักสูตรเบื้องต้นในการดำน้ำของฉันนะครับนะของฉัน my certificate โทษทีนะครับนะไม่ใช่เชิญชวนนะครับ เป็นการบอกกล่าวให้ทราบนะครับนะโอเค เพียงเรียนจบหลักสูตรเบื้องต้นในการดำน้ำนะครับ ของฉันก็จะได้รับประกาศนียบัตรทันทีเลยนะครับนะ มันเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนและคุณครูที่สอนโอเค ถูกต้องครับ It is what a relaxing location นะครับ มันเป็นสถานที่ location นะครับสถานที่ที่น่าพักผ่อนนะครับ relaxing เห็นไหมครับ ลงท้ายด้วย ing นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ที่ขยายสถานที่ต่างๆนะครับ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกต้องลงท้ายด้วย ed and นะครับ the instructor ก็คือครูผู้สอนนั้นชื่อว่า เบอร์ไนแอนเดอร์สันนะครับ was amazing เป็นคนที่น่าประทับใจก็ได้นะครับ น่าประทับใจเหลือเกิน Take a look at the website นะครับ ก็ ไปดูที่เว็บไซต์นี้ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูที่โปสเตอร์อีกนะครับนะโปสเตอร์บอกว่า beginners introduction course to scuba diving นั่นก็คือนะครับ scuba diving แปลว่าดำน้ำลึกนะครับ course ก็คือเป็นหลักสูตร introduction นะครับแปลว่าแนะนำแนะนำเป็นหลักสูตรที่แนะนำสำหรับผู้ที่ beginner ผู้ที่เริ่มเรียนนะครับ คอร์สแนะนำสำหรับผู้เริ่มหัดเรียนดำน้ำนะครับ 10 hour of diving at นะครับ ใช้เวลาเรียนแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ 10 ชั่วโมง ที่ Pelican Diving Center นะครับ นี่คือชื่อศูนย์ในการเรียนนะครับนะ Pelican Diving Center อยู่ที่ Rosario นะ Rosario Island อยู่ที่เกาะนะครับ Island แปลว่าเกาะเกาะ Rosario เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งโปสเตอร์ แล้วก็ทั้งบล็อกนะครับนำมาเขียนในประกาศนียบัตรนะครับนะ ประกาศนียบัตรนี้ก็เลยเขียนว่า certificate ประกาศนียบัตรนี้ try it นะครับ ลองมาเรียนดูนะครับ คุณครูแปลว่าอย่างนั้นนะสำนวนของคุณครู If you love fish ถ้าหากว่าคุณหลงรักปลานะครับ หรือว่าคุณมีใจรักปลาชอบปลา ครับ you won't be disappointed แล้วคุณก็จะไม่ผิดหวัง นะครับ นี่คือคำแปล This is to certificate that นะครับ แปลเป็นไทยว่าประกาศนียบัตรนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่า this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ to แปลว่าเพื่อ certificate แปลว่าเพื่อ เป็นประกาศนียบัตรให้ เป็นประกาศนียบัตรแสดงให้เห็นว่านะครับ that แปลว่าว่า Maggie Taylor นะครับก็ใส่ชื่อคนลงไป has completed ได้เรียนจบหลักสูตรแล้วนะครับ has completed time นะครับ เวลาที่เรียนนั้นเรียน 10 hour 10 ชั่วโมง สปอร์ตชนิดกีฬาที่เรียนนั้นนะครับ ก็คือ scuba diving นะครับ เติมลงไปนะ ก็คือหลักสูตรการดำน้ำลึก สถานที่ที่เรียนนะครับคือ Pelican Diving Center นะครับ Pelican Diving Center เรียนวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 31 เดือนพฤษภาคม 2017 นะครับ Name of instructor ชื่อของผู้สอนนะครับ instructor ไว้ครูผู้สอน นะอาจารย์ผู้สอนชื่อว่าอาจารย์เบอร์เน่แอนเดอร์สันนะครับเบอร์เน่แอนเดอร์สัน ก็จบเลยคุณครูแปลให้เรียบร้อยบทในประกาศนียบัตรแล้วก็เอาข้อมูลจากบล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็จากใบโปสเตอร์ตรงนี้มาเขียนลงในประกาศนียบัตรนะครับนี่คือเป็นรายละเอียดในหน้าหนังสือหน้าที่15ของนักเรียนชั้นม.2 โอเคนะครับงั้นคุณครูอภินันท์ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนนะถึงแม้จะไม่ใช่นักเรียนชั้นม.2 ก็เข้ามาชมสตรีมสดไลฟ์สดของคุณครูหรือเข้ามาดูในภายหลังก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าได้รับความรู้ได้สาระจากการสอนของครูอภินันท์นะครับก็ขอให้แนะนำบอกต่อนะครับนะให้มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ KRU ครู NAN นัน นะครับซึ่งภาษาไทยนี่อาจจะอ่านว่าครูแนนก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าครูนันนะครับนะไม่ใช่ครูแนน ภาษาอังกฤษนี่บางครั้งนี่เราต้องมาอ่านได้หลายอย่างนะครับถ้าใช้ NUN นะครับนักเรียนอาจจะงงเอ้ยทำไมครูนันไม่ใช้ NUN NUN บางทีก็อ่านเป็นครูนุ่นซะอีกนะครับนะมันหลายเรื่องภาษาไทย นะครับเพราะฉะนั้นครูอภินันท์ใช้ NAN นะครับ krunan Channel ซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษแต่ก็มีคลิปการเล่นฟุตบอลนะครับของลูกชายของคุณครูน้องแฟมพิชาชาญนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นโควิดซะแล้วนะครับนะ ก็พักผ่อนกันไปนะครับก็ขอฝากนะครับนะท่านผู้ชมเพราะเดี๋ยวนี้โควิดติดเยอะมากนะครับวันเกือบ 20,000 ก็ ไม่มาถ้าเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับนะรักษากันไปแต่ถ้าไม่เป็นได้เป็นดีนะครับนะเหมือนกับคุณครูนี่ก็ต้อง กักตัวนะครับรับผิดชอบต่อสังคมไปไหนไม่ได้10 วันอย่างน้อยนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับได้มีโอกาสมาทำคลิปให้นักเรียนได้เยอะๆโอเคครับวันนี้ก็ขอจบหน้าที่15ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณครูก็จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำคลิป ของชั้นม.3 ออกมาต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.